ครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ พศ 2566 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็ไม่ทำให้พี่น้องเข้ามารับชมผิดหวังนะครับ เมื่อวานก็ให้เด่นอยู่ที่ 7 กับ 6 นะครับ ก็เข้ามาทั้ง 4 นอยนะครับ เลข 7 นะครับ ก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ 17 แล้วก็ 722 นะครับ ในรอบพิเศษนะครับ แล้วก็มา 71 นะครับ ในรอบปกติ หรือว่านอยรัฐบาลแล้วก็ 569 นะครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วก็ 57 นะครับ เมื่อวานเข้ามิดด้ามนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดนะครับ อยู่ที่ 4 กับ 1 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ 1 ก็จะมี 01 นะครับ 21 31 แล้วก็ 71 นะครับสำหรับ 4 ก็จะมี 04 นะครับ 41 45 แล้วก็ 74 นะครับ สายรูดสายวิ่งก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ 841 นะครับ 974 นะครับ แล้วก็จะมี 300 305 45 54 นะครับ แล้วก็ 0054 นะครับ 961 นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี 11 44 22 33 วันนี้ระวังเบิ้ลนะครับ สายเบิ้ลระวังไว้ด้วยนะวันอาทิตย์ได้เจอแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามานะครับ กด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ